สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาหกเจ็ดจ้า พบพ้อกันมื้อนี้อยู่ทงไฮ่ทงนามื้อนี้พามาปล่อยไก่พี่น้อง เลี้ยงไก่พันไข่ไว้สิบตัวจ้ะ พาเขามาย่างกินเหยื่อเนาะจ้ะ เอ้า ผู้ลางคนก็เดินสายทำบุญบุญกฐินก็หลายจ้ะอนุโมทนาสาธุนำเนาะมื้อนี้ก็เพิ่งได้พักผ่อนพี่น้องเดินสายทำบุญคือกันล่ะจ้ะเพิ่งได้พักผ่อนก็เลยเอาไก่มาปล่อยกินหญ้ากินยุงไป ทางใดเป็นจังใดแน่เนาะค่ะ มื้อนี้ฝนตกหย้อยๆพี่น้องฟ้ามืดมัวดินมาบัดนี้ สงสัยพายุสิเข้าจ้า เดินทางไปไสมาไสก็ระมัดระวังนี่เด้อพี่น้องค่ะ รถลาเนาะค่ะขับให้ระมัดระวังจ้า ช่วงนี้ก็ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเริ่มเกี่ยวข้าวกอขอค่ะ ลังบอนเพิ่นก็ตากข้าวนำถนอกถนนก็ขับรถด้วยระมัดระวังจ้าค่อยไปค่อยมาเด้อค่ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใย คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้าเป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายจากลุงส่ง เพิ่นได้ส่งตัวเลขโค้งสุดท้ายมาให้สาวบ้านนานางเว้าแว่ๆแว่ๆสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง งวดวังหันกะเข้าของเพิ่นเด้อพี่น้องจ้าเข้าสามตัวโต๊ด เพิ่นให้หกสองเก้ามันออกเก้าหกสองพี่น้องแล้วก็เข้าไปที่สองตัวหกสองสองหกของเพิ่นเนาะ จ้ะกะตามนั่นล่ะค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจเดี๋ยวจะทวนตัวเลขตั้งแต่ต้องงวดเนาะค่ะให้ฟังนำแล้วก็ตัวเลขอะโค้งสุดท้ายทั้งลุงทรงที่เป็นทรงไม้สามนานำค่ะกะตามนั้นเนาะค่ะมักก็ค่อยจัดขัดกะเลื่อนผ่านเด้อค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบ้านนากะย้ำให้เหมือนเดิมค่ะเป็นแค่แนวทางหรือผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ต้นคลิปเด้อพี่น้องจ้า ทักทายมาได้ค่ะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัว บ่ว่าจะเป็นเลขความฝัน เลขสูตรหวยคำนวณแม่นๆแม่นๆหรือว่าเลขบอกบุญสามารถทักทายมาเว้ามาฝากมาตอนใดจ้า เอาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งตัวเลขโค้งสุดท้าย ว่าลุงทรงเป็นทรงตัวใดไหมสาวบ้านนาแน่จ้ะ ก็ไปเบิ่งแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้ะเอาไปเบิ่งพร้อมๆกันจ้า จ้ะลุงทรงเพิ่นได้ส่งมาให้สาวบ้านนา เอา จ้ะนี่วันศุกร์ที่หนึ่งพฤศจิกาสรุปโค้งสุดท้ายเพิ่นว่า ค่ะ เพิ่นก็ให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังเด้อค่ะโค้งสุดท้ายของลุงทรงนี่เพิ่นให้วิ่งสามกับเก้าบนล่างพี่น้องจ้าค่ะ สามกับเก้าเนาะค่ะจับคู่ให้มีหกสาม ศูนย์สาม เก้าสามแล้วก็เก้าห้า สามคู่เน้นๆพี่น้อง สามตัวเจ็ดศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม ศูนย์เก้าสามและเจ็ดเก้าห้าจ้า พี่น้องงวดนี้เลขงามงาม เดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเด้อค่ะ สาวบ้านนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเด้อสำหรับตัวเลขโค้งสุดท้ายลุงส่งเลขวิ่งเงินแสน เด่นวิ่งวนล่างฟันไปที่สามกับเก้าจ้า จับคู่ให้มีหกสาม ศูนย์สาม เก้าสาม และเก้าห้าเด้อค่ะ สามตัว เจ็ดศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม ศูนย์เก้าสาม และเจ็ดเก้าห้าจ้า อันนี้คือโค้งสุดท้าย เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะต่องวดที่เพิ่นให้มาเนาะ ค่ะ อันนี้ต่องวดนี่ ต่องวดก็อย่าทิ้งอย่าปะเด้อค่ะ เลขต่องวดเพิ่น ต่องวดเพิ่นให้วิ่งสองกับเก้าพี่น้อง แต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นให้สามกับเก้าแสดงว่าเก้านี่ยังเด่นพี่น้อง แต่ว่าต่องวดเพิ่นจับให้สองห้า สองเก้า เจ็ดสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าสาม สังเกตแล้วเก้าสามยังอยู่ เก้าห้าก็ยังอยู่เด้อค่ะ สามตัวเจ็ดสองห้า แปดเจ็ดสอง หนึ่งเก้าหก และเจ็ดเก้าห้า พี่น้องบ่หนีกันหลายจ้ะต่องวดก็โค้งสุดท้าย เอาเดี๋ยวเสียวันหน้าสิไปเปรียบเทียบให้เบิ่ง สิได้แคปหน้าจอจ้ะ เนี่ยพี่น้องคะ เลขบ่หนีกันหลายจ้ะมักชุดใดจัดเด้อค่ะสามตัวแตกนี่เด้อสาธุงวดนี้ เจ็ดเก้าห้านี่งามเด้พี่น้อง ค่ะเอาพิจารณาเบิ่งค่ะ สาวบ้านนามักน้ำเพิ่นอยู่ดอกค่ะ ศูนย์เก้าสามนี่ก็งามเด้อค่ะ เอาทุกอย่างแล้วกับบ่แน่นอนค่ะเป็นสูตรสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดเด้อค่ะ พิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอ จับตาที่สามตัวเด้อค่ะทางลุงทรงนี่ ขอบอกเลยว่า มีเฮพี่น้องสามตัวตรงก็มีค่ะถ้านำสามตัวเพิ่นไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ได้เลขไทยลอตเตอรี่พร้อมเด้พี่น้อง จากงวดก้อนพุ่นที่ออกเอ่อเก้าหนึ่งเก้าหรืออีหยังนี่ล่ะก็เข่าเด้อค่ะสามตัวท้าย ฉลากกินแบ่ง จ้ะ พี่น้องคะมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเปิดค่าการมองเห็นจ้า ขอบคุญขอบคุณทั้งลุงทรงเหล็กวิ่งเงินล้านเนาะค่ะที่เพิ่นนำตัวเลขมาฝากมาต้อนขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆจ้ะเพิ่นก็เดินสายทำบุญคือกันพี่น้องถ้าบุญกระทอกกฐินบุญใด ลงทานจังซี่ค่ะเพิ่นก็เดินสายทำบุญเนาะกะบ่แน่ล่ะค่ะบุญอาจสัมพันธ์เนาะตัวเลขของลุงทรงอาจจะแตกสามตัวตรงก็ได้ อีหยังกะบ่แน่นอนจ้ะ กะตามนั้นเลยจ้า กะอย่าลืมเด้อค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอสาบานากะยังย้ำเหมือนเดิมฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนสินำไปลงทุนค่ะ สาบานากะนำมาแบ่งปันเนาะค่ะเป็นแค่แนวทางเล่นให้มีสติพี่น้อง ค่ะพิจารณาเบิ่งว่าตรงอาจารย์เด็ดอาจารย์ดังอาจารย์ใดที่เพิ่นเดินดีหรือเลขวิ่งเพิ่นแม่นๆกะลองมาประกบกันกับของลุงทรงเบิ่งค่ะ เนาะค่ะแต่เห็นลุงทรงเด่นกันน่าจะเป็นเลขเก่าแล้วเนาะพี่น้องจ้ะยังคงเก่าไว้คือเก่าแม่จ้ะ เอาพี่น้องคะผู้ใดมีตัวเลขเด็ดๆดีๆดังๆกะ คิว อาร์ Code อยู่ต้นคลิปเด้อค่ะ ทักทายสาวมานามาได้ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากแบ่งปันตัวเลขและแนวทางเนาะค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขลุงส่งโค้งสุดท้าย ผู้ใดได้เบิ่งได้ฟังคลิปนี้ขอให้เฮงปังๆรวยๆ สู่ขู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สา